ชื่อภคนันท์ธัญจิระนะคะ หรือพี่แอปเปิลค่ะ พี่อาชีพเป็นมีอาชีพค้าขายนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้เวลาเราค้าขายเนี่ย เราต้องออกแดดตากแดดเป็นประจำเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆ เพราะว่าเป็นแม่ค้าเนี่ย เวลาเราก็ไม่ค่อยมีด้วยนะคะ ในการที่จะดูแลตัวเองนะคะ ผิวพรรณต่างๆเนี่ย มันก็จะมีรอยดำรอยคล้ำจากแดดนะคะ จากผิวพรรณที่แห้งกร้านนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นปัญหาของพี่แอปเปิลน่ะค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าหลังจากที่พี่แอปเปิลเนี่ยได้รู้จักนะคะกับตัวเอ่อ Clean Shower นะคะ ซึ่งเขาเป็นสเปรย์นะคะ ใช้ก็ง่ายด้วยนะคะ เราสามารถที่จะสเปรย์ลงไปบนผิวเนี่ยนะคะ แล้วเราก็ขัดผิวของเราได้เลยนะคะ มันทำให้ผิวของเราเนี่ยผ่องใส เวลาพี่แอปเปิลขัดนะคะ มันจะมีคลี่คลายออกมาทันทีเลยค่ะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยผิวจะใสนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่พี่แอปเปิลชอบมากๆนะคะ ก็คือมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ทำให้เราเนี่ยเวลาที่เราขัดผิวแล้วเนี่ย เรามีความสุขมากๆค่ะ กับตัวสเปรย์ Clean Shower ค่ะ